สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ G Channel นะครับวันนี้เรากันอยู่เกม Black Desert Mobile อีกครั้ง วันนี้ผมจะมาพูดถึง patch อัปเดตประจำวันที่ 29 มิถุนายน ปี 2021 นะครับว่ามันมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เรื่องแรกที่ผมจะพูดนะครับนั่นก็คือตอนนี้อาชีพ Corsair เปิดให้เล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สร้างตัวละครก่อนหน้านี้ก็สามารถเข้าเริ่มเล่นเกมเพื่อเก็บเลเวลได้แล้วนะซึ่งมีกิจกรรมเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้นะครับอย่าลืมไปเก็บเลเวล Corsair ก่อนนะ เรื่องต่อมาครับผมจะพูดถึงบอสมูลค่าครับบอสตัวนี้นะครับจะเข้ามาให้เราฆ่าแล้วก็ปราบนะครับในวันพุธเวลา 2 ทุ่มเวลาเซิร์ฟเวอร์นะครับถ้าเป็นเวลาประเทศไทยลบ1ชั่วโมงคือ1ทุ่มนั่นเองทุกวันพุธนะ บอสตัวนี้มีความสำคัญยังไงนะครับบอสตัวนี้จะ drop ของตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออันนี้ครับ แก่นของความโกลาหลครับแก่นนี้นะครับถ้าเราสะสมไปได้ระยะหนึ่งเนี่ยเราจะเอาแก่นทั้งหมดเนี่ยมารวมกันทำเป็นหิน Chaos อันนึงนะครับซึ่งไว้สำหรับทำอุปกรณ์ Chaos นั่นเองนะครับอันนี้คือห้ามพลาดเลยนะครับเราจะต้องมาลงบอสมูลค่าทุกครั้งที่เกิดนะครับทุกๆวันพุธนั่นเองนะครับอย่าลืมมาปราบตัวบอสตัวนี้เพื่อรับของรางวัลนะครับ โดยที่ลักษณะพิเศษของบอสตัวนี้นะครับนั่นก็คือมันจะต้องรีบมาก่อนนะครับเพราะว่ามันเกิดเพียงครั้งเดียวเหมือนกับบอสเลเทนนั่นเองนะครับอย่าลืมให้รีบมานะให้รีบมาเลยบอสตัวนี้มันเกิดเพียงครั้งเดียวเท่านั้น นะครับไม่สามารถแบบเอาไปสักพักเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่เหมือนบอสโลกตัวอื่นเนี่ยคือไม่ใช่นะครับมันจะเหมือนบอสเลเทนนะครับบอสตัวต่อมานะครับบอสทูคาเลเทนนะครับก็เปลี่ยนเวลาเช่นเดียวกันนะครับตอนแรกเนี่ยเวลาของมันก็คือตอน5 โมงเย็นเวลาประเทศไทยใช่ไหมหรือ 18 นาฬิกาในเวลาในเกมนะครับได้ทำการเปลี่ยนนะครับเป็น 2 ทุ่มนะครับเวลาในเกมวันจันทร์นะครับหรือเวลาประเทศไทยคือ 1 ทุ่มนั่นเองนะครับเลื่อนมาถึง 2 ชั่วโมงด้วยกันคือบอสตัวนี้นะจาก 5 โมงเย็นนะครับเป็น 1 ทุ่มนะครับอย่าลืมนะครับอันนี้คือเปลี่ยนเวลาแล้วนะครับ ต่อมาครับยังไม่หมดครับ ฮาดุมคาจคาครับฮาดุมคาจคาเนี่ยเปลี่ยนเวลานะครับจากวันพุธกับวันอาทิตย์เวลา 1 ทุ่มเวลาประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนเป็นเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้นนะครับเวลา 1 ทุ่มเหมือนเดิมครับ ตัวสุดท้ายครับ ฮาดุมแม่ทัพอิมจมูกแดงนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนเวลาเช่นเดียวกันครับจากตอนแรกที่ปรากฏตัวทุกวันจันทร์กับวันศุกร์ใช่ไหมเปลี่ยนเป็นปรากฏตัวทุกวันศุกร์แทนนะครับเวลาเดิมครับคือ 1 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ เรื่องต่อมาที่ผมจะพูดนะครับนั่นคือเรื่องสเก็ตบอร์ดโลกนะครับตอนนี้สเก็ตบอร์ดโลกทุกชิ้นนะครับสามารถกดใช้งานได้แล้วพอกดใช้งานเนี่ยมันจะได้ไอเทมชิ้นหนึ่งที่ชื่อว่าสเก็ตแห่งอาเยลีนะครับซึ่งเป็นสเก็ตบอร์ดรวมแล้วนะครับทีนี้สามารถใช้สเก็ตเดียวสามารถ craft ตั้งแต่อาวุธไปยันเกราะได้เลยนะคือใช้แบบเดียวแล้วนะครับโดยที่อัตราการแลกเปลี่ยนเนี่ยถ้าเป็นอาวุธหลักเนี่ยจะได้ถึง3นะเดี๋ยวผมก็ใช้ดูอันนี้ คาจคาได้3นะครับ บอสนกก็ได้3นะครับ อาวุธบอสรองนะครับบอสมังกรได้2อิมจมูกแดงนะครับได้8หมวกกีอัสได้6นะครับ ถุงมือนะครับได้5แล้วก็รองเท้าก็ได้5นะครับซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยจะมีอัตราแลกเปลี่ยนที่ไม่เท่ากันนะอันนี้อย่าลืมอีกอย่างครับก็คือตัวนี้ครับ ร่องรอยวีรบุรุษเนี่ยก็ทำการนะครับแลกเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันครับนะครับจากการกดใช้ได้เลยตรงนี้ เสร็จปุ๊บมันก็จะได้สเก็ตบอร์ดแบบใหม่มานะครับอย่าลืมไปกดใช้กันนะไม่นั้นเราจะไม่สามารถ craft อาวุธแดงหรือชุดเกราะแดงได้หรือชมพูนะครับ หลังจากที่มีการรวมสเก็ตบอร์ดโลใช่ไหมครับทำให้ร้านค้าที่ขายสเก็ตบอร์ดเนี่ยก็เหลือเพียงอย่างเดียวนะครับคือแบบนี้นะครับเช่นเดียวกันครับ ร้านค้าที่สำหรับแลกเหรียญ5ดุมนะครับเดี๋ยวผมพาไปให้ดูนะสักครู่หนึ่ง ร้านค้านี้นะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนสเก็ตนะครับให้ได้แลกได้แค่แบบเดียวนะคือแบบใหม่นะครับแบบเก่าๆเนี่ยคือหายหมดเกลี้ยงครับใช้แบบเดียว craft ได้หมดทุกแบบนะครับหลังจากนี้นะครับ ต่อมาผมจะพูดถึงเรื่องอาชีพนะครับ ต่อไปนี้นะครับหลังอัปเดต patch ตั้งแต่วันนี้นะครับจะไม่มีอาชีพเริ่มต้นอีกต่อไปนะครับจะมีอาชีพที่สืบทอดปลูกพลังมาให้เลยแต่แรกเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยครับว่าจะเล่นปลูกพลังหรือเล่นสืบทอดได้ตั้งแต่แรกๆเลยนะโดยที่มันต้องมานั่งเก็บ quest ทำ quest นะครับเพื่อสืบทอดและปลูกพลังเนี่ยไม่ต้องแล้วครับสามารถเลือกได้เลยตั้งแต่แรกนะครับ ต่อมาผมจะพูดถึงเรื่อง Avenger นะครับตอนนี้ Avenger ได้ทำการ rework skill เป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยที่มันมี skill ใหม่เข้ามาที่ชื่อว่าปล่อยพลังคลั่งครับโดยที่ passive เนี่ยนะครับเมื่อเราใช้ skill แล้วก็ตามนะครับเกี่ยวกับอาชีพ Avenger เนี่ยครบ 5 ครั้งเมื่อไหร่เนี่ยจะได้ buff นี้นะครับโดยที่ buff เนี้ยจะช่วยเพิ่มความเสียหายแก่นักผจญภัย 15% นะครับและก็ลดความเสียหายลงอีก 20% เป็นเวลา 30 วินะครับแล้วก็มี buff ที่ช่วยกัน debuff นะครับลดความเร็วโจมตีด้วยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่โหดโคตรๆนะครับเกี่ยวกับ buff นี้นะครับ ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ ในขณะที่มันเพิ่ม buff นี้มาใช่ไหม skill ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพุ่งชนพิโรธนะครับหรือนักรบเนี่ยก็ได้ทำการ buff มาด้วยนะครับในส่วนนี้ต่อมาครับภารกิจรายสัปดาห์นะครับได้เปลี่ยนเงื่อนไขนะครับจากตอนแรกเนี่ยเราจะต้องสำเร็จ quest นะครับ4ครั้งเพื่อรับ50 pearl ใช่ไหมมาทำการลดมาเหลือแค่3ครั้งเท่านั้นนะครับยังไม่หมดครับตอนแรกถ้าเราอยากได้อีก50 pearl เนี่ยเหลือรวมกันเป็น101นะเราต้องทำ quest ให้ครบ8ครั้งนะครับลดมาอีก1นะครับเหลือแค่7ครั้งเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับผมจะพูดถึงเรื่องกิจกรรมครับกิจกรรมแรกก็คือภารกิจต่อเนื่องสำหรับนักผจญภัยมือใหม่และกลับมานะครับ โดยที่ภารกิจนี้ให้เพื่อนๆทำภารกิจตามที่ได้รับมอบหมายมานะครับเช่น ลงบอสกวาดล้างนะครับเช่นกำจัดกีอัสคือแบบนี้นะครับทำ quest เนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับหรือ quest หลักเนี่ยมันก็จะผ่านไปได้ง่ายนะครับนี่ครับส่วนใหญ่เป็นพวกบอสกวาดล้างนะครับนี่ครับไม่มีอะไรมากครับ โดยที่ของรางวัลสุดท้ายที่จะได้คือนี่ครับ ชุดเกราะดึกดำบรรพ์นะครับซึ่งแจกฟรีคนละ1กล่องนะครับ นี่อย่าลืมไปทำกันนะถือว่าคุ้มมากๆเลย ต่อมาครับกิจกรรมบรรลุเก็บเลเวลอาชีพ Corsair นะครับให้เราเก็บเลเวล Corsair นะครับรับของรางวัลตามนี้เลยนะครับโดยที่ของรางวัลสุดท้ายก็เหมือนเดิมครับก็คือมุกดำ 1,000 มุกดำนะครับอย่าลืมไปเก็บเลเวล Corsair ก่อนนะ กิจกรรมต่อมานะครับนั่นคือกิจกรรมลางสังหรณ์แห่งความโกลาหลนะครับก็คือมันเป็นกิจกรรมเตรียมความพร้อมสำหรับอุปกรณ์ Chaos ที่กำลังจะเข้ามาในเดือนหน้านะครับโดยที่กิจกรรมนี้ให้เราไปหาตัวนี้ครับ เมล็ดพันธุ์แห่งความโกลาหลนะครับซึ่งจะมีอยู่ในทวีปบาเลนเซียเท่านั้นนะครับจะมีทั้งหมดอยู่5แผนที่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าในแต่ละแผนที่เนี่ยมันจะมีคำว่ากิจกรรมอยู่ใช่ไหมโดยที่กิจกรรมเนี่ยให้เราไปหานะครับมันจะเป็นรูปหินนะครับ UI เป็นรูปหินให้เราไปตีหินตัวนั้นนะครับเพื่อ drop เมล็ดพันธุ์เหล่านี้มาให้ NPC ตรวจนะครับเพื่อรับของรางวัลนะครับ ซึ่งของรางวัลที่ดีสุดของ ไอหินเนี่ยนะครับมันมีบอกอยู่นะครับนั่นก็คือ แก่นของความโกลาหลครับ โดยที่เราต้องรวบรวมแก่นแห่งความโกลาหลเนี่ยรวบรวมมันทั้งหมด100เม็ดเพื่อสร้างเป็นหิน Chaos 1อันที่ผมจำไม่ผิดนะ โดยที่หิน Chaos 1อันเนี่ยสามารถนำไปผลิตเป็นชุด Chaos ได้นะครับ เมื่อเราได้หินตัวเนี้ยมาแล้วนะครับเมล็ดพันธุ์เนี่ยกดไปพบได้เลยครับ โดยที่ NPC ตัวเนี้ยมันจะมีอยู่เพียงไม่กี่เมืองเท่านั้นนะครับให้กดนำทางไปเดี๋ยวตัวเราก็จะเดินทางไปหา NPC ตัวนั้นเองโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อมาถึงที่ NPC แล้วนะครับมันก็จะให้ประเมินค่าไอ้เมล็ดพันธุ์ที่เรา drop มาเมื่อกี้นี้ครับเข้าไปในนี้นะครับก็อย่าลืมไปหากันนะ กิจกรรมต่อมาครับของสนับสนุนเปล่งประกายในความมืดนะครับเราสามารถกดรับเมล็ดพันธุ์แห่งความโกลาหลได้นะครับได้วันละ43อันนะสามารถรับได้ทุกวันนะย้ำว่ารับได้ทุกวันนะอย่าลืมมารับกันนะครับ ต่อมาครับกิจกรรมตามหาสมบัติโจรสลัดครับให้เราทำนะครับภารกิจต่างๆ3อย่างครับนั่นก็คือกำจัด monster 5,000 ตัวใช้พละกำลัง30 หน่วยตกปลาอีก5ครั้งนะครับ เอาของรางวัลเหล่านี้3อย่างเนี้ยมาแลกเป็นกล่องเนี้ย1อันนะครับสามารถทำได้ทุกวันอย่าลืมมาทำกันนะ ต่อมาครับผมจะพูดถึงร้านค้าเพลนะครับร้านค้าเพลได้อัปเดตของเข้ามาเยอะมากๆนะครับซึ่งอย่างแรกที่ผมจะพูดนะครับนั่นก็คือแพ็กเกจบรรลุเลเวลนะครับตอนนี้แพ็กเกจบรรลุเลเวลเนี่ยได้เพิ่มของ Corsair มาแล้วนะครับคืออันนี้นะครับ ราคา925 บาทนะต่อมาครับยังไม่หมด อันนี้เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะครับถ้าเราเติมซื้อมุกขาวใช่ไหมผมขอแนะนำหน้านี้ก่อนเลยนะครับเพราะของทุกชิ้นในนี้นะครับสามารถซื้อได้เพียง1ครั้งเท่านั้น ยังฟังไม่ผิดครับ1ครั้งเท่านั้นนะครับด้วยราคาของมันอยู่ที่ชิ้นละ 111 มุกขาวเท่านั้นนะครับ สามารถซื้อได้ครั้งเดียวต่อ 1 ตระกูลนะ ครั้งเดียวเลย ถ้าใครมีทุนทรัพย์เนี่ยผมขอแนะนำว่าให้ซื้ออันนี้ก่อนนะครับ เพราะคุ้มมากๆนะครับ ต่อมาครับยังไม่หมดครับ แพ็กเกจเริ่มต้น Corsair ครับ อันนี้สามารถซื้อได้ตระกูลละ 5 ครั้งเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะได้ทักษะนะครับ หนังสือสีทองนะครับ 12 ชนิดชนิดละ 3 อันเลยนะครับ ย้ำว่าชนิดละ 3 อันเลย ซึ่งเยอะมากๆนะครับ ซื้อได้เพียง 5 ครั้งเท่านั้น มาพร้อมกับชุดแฟชั่นสีม่วงนะครับ ทั้งอาวุธและชุดเกราะนะครับ อีกอย่างละ1กล่องนะครับ ซื้อ 5 กล่องได้ 5 อันนะ อันนี้ต่อมาครับอีก1ไฮไลท์นะครับ ย้ำว่าเป็นอีก1ไฮไลท์เลยสำหรับร้านค้าเพร์ลอาทิตย์นี้นะครับ นั่นก็คือสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ครับ นกแก้วมาคอสีฟ้าครับ โดยที่นกแก้วตัวเนี้ยสีค่อนข้างที่จะสดใสมากนะครับ น่าจับจองเป็นอย่างมากเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 400 มุกขาวเท่านั้น ชุดแฟชั่นครับ ชุดแฟชั่นได้นำกลับมาขายมาอีกครั้งครับ นั่นก็คือชุด นาวิกนะครับของทุกอาชีพเลยยกเว้น Corsair มั้งที่ผมจะไม่ผิดนะ โดยที่ชุดนี้นะครับเคยเอามาขายก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตอนนี้แนะนำเอามาขายใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่มีหรืออยากสะสมเนี่ยแนะนำเลยครับช่วงนี้สามารถเก็บซื้อสะสมได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำนะครับร้าน The Hunt Shop ครับ ร้านนี้นะครับรับเติมเงินเกมทุกชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact นะครับ ROX นะครับ Black Desert Mobile ROV Free Fire PUBG นะครับ สามารถเติมเกมได้ทุกอย่างนะครับ สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปอธิบาย patch อัปเดตประจำอาทิตย์นี้ครับ ซึ่งผมขอบอกเลยว่ากิจกรรมค่อนข้างอัดแน่นมากๆนะครับในอาทิตย์นี้ ซึ่งเป็นการต้อนรับของอาชีพ Corsair ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะมีการปรับนะครับ วิธีการประมูล node ใหม่นะครับแล้วก็ปราสาทใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าใครเป็นสายวอลปราสาทหรือ node เนี่ยเตรียมรับแรงกระแทกในอาทิตย์หน้าได้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะโยนพร่ำเพรื่อได้นะครับ ถ้าเราอยาก node ด้วย อยากปราสาทด้วยนะครับ ต้องคำนวณแต้มดีๆนะครับในอาทิตย์หน้านะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนที่ชอบแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจ กดปุ่ม subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ